เวียดนามส่งออกสินค้าที่หลากหลายไปทั่วโลก โดยแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆ คือ สินค้าอุตสาหกรรม ซึ่งมีมูลค่าสูงที่สุด และสินค้าเกษตรกรรม ซึ่งรวมถึงผักและผลไม้ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว สินค้าอุตสาหกรรมและผลิตภัณฑ์แปรรูป สินค้าประเภทนี้เป็นเสาหลักของเศรษฐกิจเวียดนาม คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 88.6% ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมด อิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์ โทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์ คอมพิวเตอร์และชิ้นส่วน เครื่องจักรและอุปกรณ์ เครื่องจักรกล อุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้า สิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม สิ่งทอ เครื่องนุ่งห่ม รองเท้า ผลิตภัณฑ์รองเท้าทุกประเภท ผลิตภัณฑ์จากไม้ ไม้และผลิตภัณฑ์จากไม้ ยานพาหนะและส่วนประกอบ ชิ้นส่วนยานยนต์ สินค้าเกษตรกรรมและอาหาร เวียดนามเป็นผู้ส่งออกสินค้าเกษตรรายสำคัญของโลก โดยมีสินค้าหลักได้แก่ ผักและผลไม้ ทุเรียนเป็นสินค้าขับเคลื่อนหลัก ผลไม้อื่นๆ ได้แก่ แก้วมังกร ลิ้นจี่ สตรอเบอรี่ มังคุด ข้าว เวียดนามเป็นหนึ่งจากผู้ส่งออกข้าวชั้นนำของโลก กาแฟ เวียดนามเป็นผู้ส่งออกกาแฟรายใหญ่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เวียดนามเป็นผู้แปรรูปและส่งออกเม็ดมะม่วงหิมพานต์อันดับต้นๆ ของโลก สินค้าประมง ผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำและอาหารทะเล สินค้าเกษตรอื่นๆ พริกไทย ยางพารา ผลิตภัณฑ์จากไม้ แนวทางและตลาดส่งออกสำคัญ การเติบโตสูงของผักและผลไม้ ในปี 2025 การส่งออกผักและผลไม้ของเวียดนามทำสถิติใหม่ โดยมีทุเรียนเป็นสินค้าขับเคลื่อนหลัก และตลาดจีนรับซื้อมากถึง 60% ของมูลค่าส่งออกทั้งหมด ตลาดส่งออกหลัก สหรัฐอเมริกาเป็นตลาดส่งออกรายใหญ่ที่สุดของเวียดนาม ตามด้วยจีนและญี่ปุ่น